น้อยเราสามารถกินได้
เปิดแล้วเด้อจ้าทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังปิ้งเนาะกำลังปิ้งนมเลยแต่แม่ค้าหันเล่นหน้าเล่นหลังลูกค้าหาเขาจะมาซื้อเมื่อนำแล้วก็มีเนาะวันนี้เปิดร้านใหม่มีโปรโมชั่นนะคะ มาเด้ออีพ่อใหญ่
ได้แล้วจ้า
<laughs> อันนั้นคือลูกค้าของเฮาเนาะทุกคน
คนแรกเลยเลย
ลูกค้าคนแรกบ่
แม่น
คนแรกบ่แม่นเมื่อเลยติ
คนนอกนะเออมากินตรงนั้นนะถ้าเอื้อยบ่มาก็เลยซื้อก่อน เดี๋ยวมาใหม่
<laughs>
จักบาท พอดีขนมซองพอดีหกสิบบาทจ้ะ
โปรโมชั่นเปิดร้านใหม่เนาะซื้อปิ้งครบห้าสิบบาทก็คือหับน้ำฟรีไปเลยสองแก้วพี่น้องปลาสูตรคุ้มสำกับว่าได้จ่ายประมาณ
นี่ขอบใจ
สิบบาทขอบใจเด้อได้นำส่งฟรีไปเลยสบายดีทุกคนสบายดี อี พี สองเด้อเนาะตอนบ่าย
ปีกไก่ก็มีพ่อใหญ่
มีหัวใจพร้อมเด้อจ้าลูกชิ้นมามามื้อนี้มีโปรโมชั่นอีพ่อเฒ่า
<laughs>
อ้าวคอยกำลังเจ้าว่ามีโปรโมชั่นบอกว่าติดหนี้เด้อว่าสั่นโอ้ยลูกค้ามีแสง
ลูกค้าหอยอัน
ถ้าแดนอันนี้คือขวัญใจเด็กๆเลยเนาะทุกคนหนึ่งลูกชิ้นไม่ละห้าบาทละห้าบาทค่ะสุกพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมขายเด้อเอ๊มาจ่ายละบ่มาจ้ามาจ้าโอ้ลูกค้า
ซื้อ
บักคำเซียวหยางเลือกเลยลูกมื้อนี้มีโปรโมชั่นใดหันเอื้อยซื้อครบห้าสิบบาทได้น้ำสองแก้ว
เอาที่ซื้อหาให้
เจ้าซื้อห้าสิบ
ซื้ออันนี้ด้วยจ้ะ
อันนี้ก็คือกันลูกอันนี้ไม่ละสิบบาทโดยอันนี้ไม่ละห้าบาทบางครั้งก็สลับกันได้เบิดเลยเอาเอาตัวใดอันนี้มีนมมีปีกไก่แล้วก็มีหัวใจไก่เอานี่บ่นี่ปีกก็เป็นตะแซบเด้อโอเคเอาปีกจากใหม่เอานมจากใหม่
เอาอันนี้
โอ้ซื้อหาที่บาทบ่นะเฮ้ย
ซื้อห้าสิบบาทบ่
อืม
นี่
ซื้อหา
คุ้มได้บางครั้งนะสมมติว่าซื้อห้าสิบแล้วก็ได้น้ำพูละแก้วนี่
บ่ห้ามคือฮู้
อีนู่นเหรอ
ไอ้หนุ่ยบอก <laughs> ลูกค้าชุมข่อยบนขวัญใจเด็ก
ใช้เงินค่ะ โอ้จ่ายเงินพอ
ๆจ่ายเงินแล้วนะคะ
นี่
เอาแต่แนวกินนี่เออเอาลูกชิ้นเอาเอามาทงมาใส่ให้น้องน้ำ
อ่ะเลือกเลย
ไม่ละห้าบาทลูก นี่เออ
เอานี่เท่าไหร่
เอานั่นสามสิบ
นี่เอามาเลือกมาอีก
แมนอยู่แล้วถือบ่เพราะว่าเราเอาอันนี้สองใหม่
สี่สิบห้าสาวอีกไม้หนึ่งครับ อีกไม้หนึ่ง
ไอ้ดำ
ทำเปิดห้านแล้วควันกลุ่มๆ
สามสิบลาดเลยป่ะฮามอืมลาดเลยเนาะ
นมที่ยังบ่สุกอยู่เบิ่งเบิ่งเสียน
น้ำเจ้าน้ำหยัง
เอา ชานม
ชานมบ่ซองบ่
แต่ก็จะเคี้ยว
ชานมกาแฟ
นมเขียวหนึ่ง
เอาเผือกเอาเองเอาเผือก
โอเคเอาชานมกับเผือก
เอาเผือกกับชานม
ตลาดหน่อยก็มาพอดี มาเด้อพ่อค่ะซื้อปิ้งเด้อจ้า
เด้บัดนี้
ห้านคอยมีโปรโมชั่นใด
ซื้อหนึ่งแถมสอง
ซื้อห้าสิบบาทได้น้ำสองจอก
มา
เปิดไม่นี่นะ อยู่นี่มันผัดแดดเนาะเบิ่งพ่อค่ะโอ้ยเฮาอุตส่าห์โฆษณาโปรโมชั่นให้เจ้าก็ยังบ่ซื้อ เจ้าก็ซื้อเนี่ยเจ้าได้กาแฟสองจอกผู้
หืม
ท่านเจ้าซื้อ
โอ้ยมันบ่หมด แต่นี่ก็ยังบ่เบิดเลยเดี๋ยวนี้คือลำไส้กระเพาะลำไส้เฮ็ดแหละ กินเคยกินอดบ่ได้
เอาพริกถุงหนึ่งจ้ะ
กินบ่ได้คันเมียหูก็ชอดเฮือนนี่ตึกทิ่มก่อนแล้วคันบ่เบิดกะ
ผู้
คันบ่ทันบ่ได้เมื่อเขาให้ อันนี้อุดหูเราเลย
นี่ สิกินอยู่นี่หรือกินอยู่เฮือน
กินอยู่เฮือน
กินอยู่เฮือนไปเมื่อระวังมันจางบ่เด้อน้ำนะ ได้น้ำผู้ละแก้วโอ้ยขอบใจเด้อ <laughs> คือบ่สิ่งรถไฟฟ้ามาว่ามื้อนี้คือพากันย่าง
ภาษาตาย
ตายเลย คือมาตายดูตายดัน <laughs> มามามาซื้อบอมาซื้อบอ
ปิ้งปีกไก่
มาเล่นโอ้
เอามาซื้อซอยเด้
มาลินเป็นหมู่แล้ว
เด็ดด้วยค่ะ
เดี๋ยวยังสิ่งรถอยู่หนทางผู้
บ่เอาตะแลงบ่ เอาตะ
บ่มีลูกชิ้นบ่ค่ะ
ลูกชิ้นเต็มหม้ออยู่ลูกมาเปิดเบิ้ง
เปิดเปิดเปิด
หนึ่งเอา
เปิดนะเสีย
ลูกค้าลูกค้านะควรสิมาฟังนั่นเด้ลูกค้า
มาเบิ่งมาเบิ่งชื่อมาเบิ่ง มาเบิ่งชื่อ
มามาเบิ้งบ่ได้มาซื้อไม้เด้อถือปรับไม้แล้ว
บ่มีลูกชิ้นอะไรค่ะ
เพียงแต่ท่านเปิดหม้อซึ้งของข้าพเจ้าท่านก็ได้เสียเงินมาแล้วหนึ่งล้านกีบนะคะเออ
ปรับไหมเปิดบ่ซื้อ
เสีย เสียหายไปหนึ่งกีบเท่านั้น
สวัสดีน้อง
สบายดี
สบายดีฝ่ะโอ้ยเพื่อนได้กินมาเกี้ยงเลยเฮ้ย
สบายดีป่ะ
แก่งเฝ้าห่านเด้นี่ ได้แล้วจ้า มาข้ามกินนี่บ่ เอาแก้วยุบ ไม่ใช่แก้วให้ได้ นี่คันสิกินเพื่อนอะไรอย่าง สวัสดีค่ะ ขอบใจเด้อ สุกแล้วเหลืองแบบเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องพอดี พอดีเลยเนาะ เพราะว่าความสูงของเต่ามันได้อันนี้ปีกละสิบบาทเองเด้อลูกค้า เนาะ นี่ แหมเรียบร้อยจ้ะ ปิ้งให้แหมๆเลย ป้าห่อนอีหลี ห่อนจนอยากใหม่อ่ะ สุกแล้วจ้าทุกคนเนาะ มาเด
ฮ้อ้นๆเลยจ้ะ
อ ปิ้งละสิบบาท เดี๋ยวเฮาสิถ่ายรูปลงเนาะ ที่จริงยังไม่ได้แจ้งลูกค้าซ้ำใน Facebook คอยหากระโพสต์ลงวันกี้นี่นะ เตรียมเครื่องจนหัวหมุนตอนนี้ก็คือเป็นเวลา เที่ยงแล้วเนาะสิบสองโมงแล้ว
มันร้อนนะจ๊ะ
ปิ้งทาลูกค้าจ้า เดี๋ยวมาทารุ่นกันเด้อทุกคนว่า อันมื้อนี้ลูกค้าเขาจะมาบ่ ตอนนี้มากะ ไปแล้วสองสามคนสี่คน แต่ว่า หับที่คนที่หับโปรโมชั่นนะมีอยู่สองคนแต่หันเขาเจ้าก็ซื้อคนละสามบาท
มีสองคน
ได้แล้วเอ่ยตัวนะหามาโลด
ลองเลยจ้า ร้อนจ้า
ข่อยขี้เหงามาสิตกเด้ นี่ ปิ้งค่ะลูกค้า เป็นตาแซ่บแฮง นี่ทุกคน มาแล้วค่ะ คุณลูกค้า
จะชาร์จอะไรนักหนา
แสงแต่อันเต้นชุมเฮาเนี่ยไปเมื่อกี้พูด <laughs> อุ้ยดอสิหามหนีก่อนเด้อค่ะมือแรก
พี่พูด ย่างมาทางนี้บ่ไหวทางไหน พูดลาย
ขายแบบ ยับเข่ายับเข่านะ <laughs> นี่
ลูกค้ารายที่สาม
เจ้าจะลองอันนั้นไว้ในเด้อแสง เจ้าจดไว้อยู่ โอเค พยายามมือแรกนะมันสิบ่ไปทางใดนะเนาะมันสิอันนั้นฮอดอยู่
เออมันสิอู้ไปเด้
จ้า
จ้า นี่ลูกค้ามาอีกแล้วทุกคน ดวงจากสภาพไหมคะ เฮ็ดกุ้งตุง
แล้วสีใส่แจวด้วยเนี่ย
ใส่ดูนะ สองอัน
ลูกเรากินเผ็ด
ลูกเราใหญ่แล้ว จำอันนั้นสิ จำขนมฝา
มาต้องมาเอาหนังก่อนเรียนเราแบบ ลูกค้านะมิแต่อยากให้ส่งพี่น้องเนาะ
มันคนมันก็มีอยู่สองคนนี่
คนนะมันผัดมีอยู่ซ้ำนี่เอาปีกไก่สองบอก
พี่ไก่สองนมสอง
พอดีเลยนม เอาที่มันสุก
ไข้แต่มันห่มนะนี่
ในนี่นะมันโฮมหักอันถ่ายคลิปผัดแซงยังกับบ่อยากได้เดี๋ยวจุเจ้า
มันอึมครึมอยู่บ่สภาพอากาศมันก็เป็นแบบ มันเป็นครึมๆมันเนี่ย
ถ้าถ่ายทางนี้เราได้อยู่
อันนี้ความเป็นจริงนะทุกคน
เดี๋ยวลูกค้ามาหาบหน้าห้านเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้มีบริการส่งเด้อมันมีอยู่สองคนหนึ่ง ส่งบ่ได้ ไป อันนี้ข่อยไปทอยมาใหม่ กระต้าผักของเราแมงไลแมงวัน นี่ลูกค้าขอบใจเด้อจ้า มาหาส่วงโปรโมชั่นเนาะ <laughs> ค่ะมันบ่แซ่บก็แซ่บมาตีเนี่ยเด้อ อีหลีตีได้บ่ให้ดอกเนาะ อืมสิได้เฮ็ดให้มันแซ่บขึ้น คันมักเข้มๆก็แซ่บมาบอกได้เด้อ <laughs> แม่นตรงตี วันนี้ผู้ช่วยเรามาด้วยนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกับป๊าดหุ่นเนาะสู่เจ้า แอวว่าแม่นมีใส่อยู่บ่สู
สบายดี
เสียทำนะมาเบิ่งแล้วบอกว่าค่ำๆยังสิมาว่าสั่น
ไปโรงเรียนแล้วเมื่อกี้เห็น
อืม มาแป๊บเดียวแล้วก็ไป แต่ว่าเฮาสิค้างนมเฮาไว้เลยเนาะ รอยโจกออกมาโหลดอันนี้นี่ เฮาสิค้างไปนำเรื่อยๆเนาะเพอลูกค้ามาก็มีแต่อุ่นๆแต่ว่าปิ้งหันสิเบิดแหละเพราะว่าปิ้งบ่ได้หลาย เมื่อวานนี้เฮ็ดจักโลเพราะว่าเตรียมของไปลงตลาดบัดที่นี่หัน ตลาดกับ ขายหน่อยอะหน่อยกว่าทุกอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ไปลงเนาะแต่เก่านะปิ้งเท่าไรก็เบิดหากมันก็เบิดอยู่ตัวปิ้ง สามสี่ห้า หกเจ็ดเมื่อวานนี้เฮ็ดเจ็ดกิโลพี่น้องแต่มันยัง ก็เลยกลับมามื้อนี้ก็เปิดห้านขายเลยเนาะ คันขายเบิดไว้ก็คิดว่าสิไปซื้อเครื่อง มาไว้เลย ขายเบิดมื้อนี้มื้ออื่นบ่มีแนวขายอีกแล้วโอ๊ยตายค่ะพระเจ้า
โอ้ย ขายขายมือละน้อยๆซะนะ
เออเนาะมันจังแบบขายดีเด้
ลูกค้าก่อนดิ
ผู้ใดอะนะเว้ย
ซัวเบิ่งหุ่นมันแหน่
ป้า
มีใส่มีพุงอยู่บ่
S โอ้ขี่ออกบ่ละบ่นะ
กินข้าวนำมา บ้านขี้
ป้า โอ้ my god
จ้า ลูกค้าเฮาก็มาเรื่อยๆเพราะว่าเขาเจ้าหั้งก็เห็นโพสต์เนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเราย่างมา มาเอาปิ้งมาเอาปิ้ง
ต้องซื้อมาแถมนี่สามสิบบาทสามสิบห้าบาทเลยนี่เจ้ามันซื้อบ่ได้
ปาดโถมามา
อ่ะถือเอานะเอื้อยนะถือเอา
อ่ะอ่ะขอบใจเพิ่นนะลูกให้พรเพิ่นนะ
ให้พรแน่ให้พรแน่
มันน้ำน้ำน้ำอยู่ด้วยเด้
สาธ
โอ้ จ้าขอุบใจเด้อ
ขอบใจเด
โดย้จ้ะ
อ
เลย
เออ มาเลยเธอให้พรครูเทือได้นี่นะ
เมื่อกินแซ่บๆเด้อ
โดยจ้ะ
มีมีหลายตัว
เออเฮือนไอ้แซงนี่วะ
โอ้เพื่อนแซงคือมีหลายแต่ว่าว่าจ้ะ
สิมาแต่เฮือนไอ้แซงพี่พานี่
เงื่อนไขแซงได้มากหลาย
กลางคืนก็ได้ตัวว่าเออแซงนอนอยู่นะถ้าฉันบ่แล้วมันหา
ความลับแตกเมื่อกี้นี่ <laughs> บอกว่านอน
ไม่ใช่กินเขา มาค่อยใส่ จ้า เนี่ย จ้าผู้สาว ขอบใจเด้อ
อันนี้ร้อย อันไปเอาอัน เทปสวอนมือนะ
โลหนึ่งบ่เอ๊ขอบใจเด้อหันเด
ขอบใจคือกัน
้ลูกค้าเฮาเมื่อแล้วพี่น้องมาอีกแล้วค่ะ ทั้งเมื่อทั้งมาสวนกันวุ่นๆ เสร็จแล้วจ้าปิ้งแบบร้อนๆเลยนะทุกคนเนาะ ได้ละเด้อเอ้ย นั่งขายจนเมื่อยวะ โดยปิ้งค่ะเบิร์ดย่างแต่ลูกชิ้นขอบใจเด้อ
กินอะไรหวานเหรอ
มาเลือกเลยจ้าปิ้งนมเบิดแล้ว เขาจองเบิดแล้ว
อืมใครเป็นไรคะน่ะ
<laughs> นี่นี่ร้อยเลือกเอาไหม
ยังไม่กิน
อันนี้มันเป็นชีสเลยอันละห้าบาทอืมอันนี้เสียบเลย
เนี่ย อืมเอาอัน เอาหนึ่งสอง อันนี้กุ้ง
อืมสั้นๆอันนี้เอาสองอัน ใส่แก้วเลยบอก
นี่
จ้า โอเคเด้อ นี่พี่น้องลูกค้าค่ะ ขอบใจเด้อ
ได้เพิ่นหมานเด้
<laughs> หิวเป็นพวง
เออหมานขนาดเลย
<laughs> ซ้ำสื่อสิบบาทเนาะสุดคุ้มพี่น้อง เออ มาโลด ข้าวมาต่ำนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ วันนี้อันนี้คือลูกค้าจองบเด้อสิบใหม่ เห็นบ่ว่าแต่เปิดปุ๊บ
หมาน
เพราะว่าในละแวกนี่บ่มีคนขายปิ้งนมเนาะ ส่วนโตที่ขายก็คือเป็นคนที่มักกินอยู่แล้วเนาะ ก็เลยพลิก แนวกินให้มาอยู่ใกล้ๆตัวเจ้าของ ช่วงแรกๆที่เปิดขายหั่นโอ้ยข่อยกินแท้กินว่า
โอ้จะเห็น นั่นนี่
ลูกค้าของเราก็คือมาเรื่อยๆเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิจัดไว้ให้ลูกค้าอีกชุดหนึ่งเอ้ยเอาปีกมาอุ่นแหน่ อัน เออ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาแหวะเอา โอเคเอาปีกเอาปีกสองนมสามเนาะพอ
ปุ๊บให้มึงดึงลากดึงแก้ให้มันลุก
เป็นตาแซ่บแฮงเป็นตากินตะกินเห็นบ่
ลุกนั่งกันก็น่าออกมาแต่ห้องมันนอนลงเก่าได้
มันสะท้อนแสงอยู่
เออ
เหลืองอ้อยๆเลย
แบบบ่มีหยังลูกวันนี้แต่คอยวาน ลูกมั่มก็นั่มันจนมันเข้าห้องน้ำ มันเข้าไปอาบน้ำมันบอกมันว่ามันเข้าไปนอน
แม่นบ่จังว่าไปนั่งรับอยู่ห้องน้ำก็บ่ได้
บ่บ่รับดอกกันกัน กันหอน
ได้แล้วเด้อจ้าปิ้งมาเอาปิ้งอยู่นี่จ้า
ว่าอันเป็นเครื่องอันนั้นได้พับไว้แล้วบ่แม่ว่าจักบ่จักว่าแต่ ยังบ่ได้เตรียมยังเลย อืมที่เจ้าน่ะย่างน้ำกัน
โดยฮะก็เปิด
ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจคือกันหับน้ำฟรีสองจอกอยู่หน้าห้าน เนาะซ้ำสิกินสามารถเลือกได้บ่ว่าสิเอาน้ำซุงหรือน้ำอ้อยก็ได้เบิด
กินแล้วนะคะ
อันนี้คือมีลูกค้าจองแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเป็นแต่แซ่บแฮง
กินหลายขอคุณจ่ายอยู่
เรื่องอ้อยห้อย ภายในพอดีเจ้าลูกค้ามาแล้วก็บ่จะ
เขาจ่ายเงินในวันนะเอ้ย
นมเบิดแล้วยังเหลือปีกไก่ประมาณสามสี่ไม้เนาะมื้อนี้เปิดร้านมื้อแรกซุมเฮาก็เลยพากันเฮ็ดโปร หาสิบซื้อปิ้งหาสิบบาทเนาะซื้อปิ้งหรือว่าลูกชิ้นก็ได้เด้อแล้วก็ แถมน้ำฟรีไปเลยสองจอกหรือว่าสองแก้วเนาะทุกคนโอ้ก็ขายม่วนอยู่ปิ้งเบิดเรียบร้อย เพราะฉะนั้นคลิปนี้คือสิลาแล้วเด้อเนาะขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี ไปส่งดู ลูกค้ามาอีกแล้วค่ะทุกคนเนาะสุดท้าย สุดท้ายของคลิปนี้เดี๋ยวขอยอยากปิดคลิปละ
เอาไว้
อันวัยรุ่นรถไฟฟ้า เออได้อยู่ดอกพอดีเต็มพอดีน้ำมา ย่านแต่ขี่รถเมื่อไรพาน้ำเปิดแล้วบักหำระวังเด้อ ชาไทย
เงินนะคะในเอื้อยพาเปิ้นสีแดง
<laughs> Thank you
เอามาห้ามยางมาอีก
บังคับไปเอาน้ำอีกลูกยังอีกสองจอก เดี๋ยวให้เออเมยใส่ให้กับตารถนะ
ได้หลายได้หลายได้หลาย
เราเอาน้ำอ้อยน้ำบอก
เอาปนเอาอะไรก็ได้เรา
อ๋อเบิ่งกับตารถ ไปเมื่อ
อ้าว let's go
บักคำเมื่อแหละอันแนมเบิ่งหน่อยเด้อลูก
กระตามคือบ่ลง แต่
ไปละ